ในโลกที่การบินยังคงผลักดันขีดจำกัดของนวัตกรรมและความสง่างาม Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ปรากฏตัวไม่เพียงแค่เป็นความมหัศจรรย์ของวิศวกรรมสมัยใหม่ แต่ยังเป็นการสร้างใหม่ของตำนาน วันนี้เราจะพาคุณไปทัวร์พิเศษ การทัวร์เต็มรูปแบบของเครื่องบินที่ยอดเยี่ยมนี้ ซึ่งถูกออกแบบใหม่ในสีเขียวทะเลที่โดดเด่น ตั้งตระหง่านอยู่ในโชว์รูมหรูหราระดับไฮเอนด์นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของมนุษย์ ความแม่นยำและความหรูหราที่รวมเข้าด้วยกัน ตั้งแต่ช่วงแรกที่คุณมองเห็นเครื่องบิน สีเขียวทะเลจะดึงดูดความสนใจของคุณ มันสดใหม่กล้าหาญและมีความล้ำสมัย ถูกเลือกมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความยั่งยืนและความสง่างาม สีทาเงาวาวใต้แสงของโชว์รูมสะท้อนมุมต่างๆของเครื่องบินที่มีการออกแบบที่ยอดเยี่ยมและรูปทรงทางอากาศพลศาสตร์ที่ลื่นไหลการออกแบบนั้นใช้งานได้จริงเท่ากับที่มันดูดี ทุกเส้นโค้งทุกดีเทลของ เจ็ดสี่เจ็ด ได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับประสิทธิภาพ แต่ยังคงความงดงามของภาพลักษณ์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณเดินไปรอบๆเครื่องบินนี้การรวมกันของพลังและความสง่างามจะไม่อาจปฏิเสธได้ เมื่อมองจากมุมหน้าระหว่างการบินขึ้นหรือลงเครื่องบินแสดงถึงความแข็งแกร่งอย่างมาก รูปทรงจมูกที่กว้างและหลังคาที่มีลักษณะเฉพาะของมันยังคงเป็นการยกย่องมรดกของการบิน แต่ก็มีการอัปเกรดในด้านประสิทธิภาพและความคุ้มค่ามากขึ้น เครื่องยนต์เจ็ตเทอร์โบไฮบายพาสทั้ง สี่ ตัว ซึ่งถือว่าเงียบที่สุดและประหยัดพลังงานที่สุดในประเภทเดียวกัน นั่งอยู่ใต้ปีกอย่างมั่นคง รอที่จะพาผู้โดยสารหลายร้อยคนข้ามทวีปด้วยความสะดวกสบายที่ไร้ที่ติ มุมมองจากด้านหน้านี้ระหว่างการเคลื่อนไหวเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ เครื่องบินตัดผ่านอากาศด้วยอำนาจที่ไม่มีใครเทียบได้ เปลี่ยนมุมมองไปที่ด้านข้างและขนาดและความงามของ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะขับเคลื่อนตามทางวิ่งหรือลอยผ่านระดับพื้นดิน รูปร่างที่ยาวและปีกที่กว้างใหญ่ทำให้เกิดความรู้สึกที่สง่างามและมีความเคลื่อนไหว ปีกที่มีปลายปีกงอไปข้างบนช่วยลดแรงต้านและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง จากมุมนี้สีเขียวทะเลจับแสงแดดในลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา บางครั้งสดใสและคมชัด บางครั้งลึกและสงบ ตอนนี้มาดูจากด้านล่างกันบ้างซึ่งมุมมองของส่วนท้องเครื่องในระหว่างการบินหรือก่อนลงจอดแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนที่ซ่อนอยู่ของเครื่องบินนี้ เมื่อเกียร์ลงมาเราจะเห็นกลไกของโครงสร้างที่แข็งแกร่งและมีการออกแบบที่งดงาม ระบบเกียร์ที่ติดตั้งอยู่ในส่วนของตัวเครื่องบินอย่างมีความแม่นยำ เมื่อเกียร์หดเข้าไปความราบรื่นของตัวเครื่องจะแสดงให้เห็นถึงการไหลของอากาศที่ได้รับการปรับแต่งอย่างดีมันคือมุมมองที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่มันเผยให้เห็นถึงความคิดและฝีมือที่ได้ใส่ลงไปในทุกๆนิ้วของเครื่องบินนี้ แต่ภายนอกนั้นยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบกับโลกที่แตกต่างออกไป โลกที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย สไตล์และประสบการณ์ของผู้โดยสารที่ไม่เหมือนใคร ภายในห้องโดยสารนั้นคือความเป็นผลงานศิลปะ มันเริ่มต้นจากการจัดเรียงห้องชุดชั้นหนึ่งที่ให้ความเป็นส่วนตัวและความสะดวกสบายในระดับโรงแรม ห้า ดาว แต่ละห้องชุดได้รับการออกแบบพร้อมกับเตียงที่สามารถปรับระดับได้ แสงไฟที่เหมาะสมและการควบคุมสภาพอากาศส่วนตัวระบบความบันเทิงที่ดีที่สุดช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับการเดินทาง เมื่อย้ายไปที่ชั้นธุรกิจคุณจะพบกับการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างฟังก์ชันและความหรูหรา ที่นั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ที่ปรับตัวได้เป็นเตียง ระบบความบันเทิงที่ทันสมัยและพื้นที่ทำงานกว้างขวางทำให้มันเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะทั้งสำหรับการผ่อนคลายและการทำงาน รายละเอียดยังคงมีความพิถีพิถันต่อวัสดุต่างๆ เช่นการตกแต่งด้วยโลหะที่ขัดเงาไม้ที่ยั่งยืนและผ้าเนื้อนุ่มที่เสริมประสบการณ์การเดินทาง แม้กระทั่งในชั้นประหยัด Boeing เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ได้ลดทอนความสะดวกสบายที่เป็นเอกลักษณ์ ออกแบบที่นั่งกว้างขวางพร้อมการสนับสนุนบริเวณหลังที่ดีขึ้น ระยะห่างระหว่างที่นั่งที่เพิ่มขึ้น และระบบความบันเทิงที่ทันสมัยทำให้การเดินทางระยะไกลเป็นประสบการณ์ที่สนุกสนาน การออกแบบที่คิดถึงผู้โดยสารทำให้ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ชั้นไหนสามารถเพลิดเพลินกับการเดินทางที่สะดวกสบายได้ ระบบไฟภายในห้องโดยสารก็ต้องพูดถึง ด้วยเทคโนโลยีเลดที่ปรับตัวได้ไฟภายในห้องโดยสารสามารถจำลองการเปลี่ยนแปลงของแสงธรรมชาติ ช่วยลดอาการเจ็ตแลกและเพิ่มความรู้สึกดีในระหว่างการเดินทาง เมื่อเดินทางในเวลากลางคืนแสงไฟที่นุ่มนวลจะช่วยให้ทางเดินสว่างโดยไม่รบกวนการพักผ่อน พื้นที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะมีขนาดใหญ่ขึ้นแต่ยังคงความกระทัดรัด และระบบการกรองอากาศใหม่ช่วยให้มั่นใจในอากาศที่สะอาดและปลอดภัยตลอดการเดินทาง ในห้องนักบินความมุ่งมั่นของ Boeing ในการเพิ่มประสิทธิภาพของนักบินและความปลอดภัยในการบินก็เด่นชัดขึ้น เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบห้องนักบินใหม่พร้อมกับการควบคุมที่ใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่และเทคโนโลยีการสนับสนุนการบินเสมือนจริง ช่วยให้การเดินทางมีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เมื่อจบทัวร์ของเรามุมมองสุดท้ายอาจเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดการบินรอบเครื่องบิน เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยโดรน สามร้อยหกสิบ องศาตัวเครื่องสีเขียวทะเลตัดผ่านท้องฟ้าเหมือนงานประติมากรรมที่บินได้ เครื่องยนต์ส่งเสียงราบรื่นในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ แสงแดดเล่นไปตามตัวเครื่องปีกและหางในขณะที่โดรนจับภาพทุกส่วนจากจมูกจนถึงหาง เครื่องบินนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือลักษณะของอนาคตที่ยังคงความหรูหราและประสิทธิภาพไว้ด้วยกัน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า สีเขียวทะเลไม่ใช่แค่การพัฒนาในวงการการบิน แต่มันคือนิยามใหม่ของการเดินทางที่หรูหรา ความยั่งยืนและประสิทธิภาพที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราในทัวร์ผ่านหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการบิน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกเพื่อรับชมฟีเจอร์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องบินที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก